นี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam Uc นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปเข้าบอร์ดใน Facebook นี่นะครับ จะมีข้อมูล ของหุ่นญี่ปุ่น spoil ญี่ปุ่น แปลไทยเยอะมาก วันนี้จะมาพูดถึงกันดั้ม F91 ที่เพิ่งเข้า Ser jp นะครับ เซฟนอกนะ เป็นตู้ limited นะครับ เรื่องความเก่งนี่เก่งแน่นอนนะ แต่ว่าจะเก่งมากเก่งน้อยก็เดี๋ยวว่าอีกทีนะครับ กันดั้ม F91 นะครับ จะมีสกิล EX ที่ damage 693% ของพลังโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายเดี่ยว คือโจมตีเป้าหมายเดี่ยวแรงมาก แล้วก็โดน damage beam แรงขึ้นอีก 60% 20 วินาที คือโดนไม้ตาย F91 เข้าไปเนี่ย ตัวละครที่ใช้ beam อีก 4 ตัวในปาร์ตี้เรายิงแรงโคตร เพิ่มสถานะหลบสมบูรณ์ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ก็คือตัว F91 เนี่ย ถ้าอ้างอิงจากการ์ตูนนะ มันจะเวลามันพุ่งอ่ะ ตัวมันจะเป็นเงาๆครับ ยิงโดนยากมาก เหมือนคล้ายๆหลอกลวงตา ซึ่งมีการค่าเพิ่มการหลบหลีกถึง 58% ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ เพิ่มอาวุธ damage ประเภทกายภาพ 100% ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ โอ้โห ยิงแรงนะเนี่ย เอาจริงๆ 100% เลยนะ ลด damage EX skill ลง 99% ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ อ่ะ มันมีผลลดด้วยเหรอ เพิ่ม damage อาวุธ beam 17% 10 วิ เมื่อหลบ stack 5 ครั้งนะครับ พิ้วมากๆ ต่อไป skill 2 นะครับ ฟรี VB BR BR ใช้สถานะยั่วยุเป็นเวลา 8 วินาที ยั่วยุก็คือเรียกให้เขามาตีเรานะครับ ขีดจำกัดความเสียหายอาวุธที่ 3 เพิ่มขึ้น 200,000 นับตั้งแต่เริ่ม 200,000 นี่โคตรแรงเลยนะ ต่อไปในส่วน sub skill นะครับ เพิ่มความแม่นยำ 5% แต่เริ่มการต่อสู้อัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้น 5% นะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้ ความเสียหายของกระสุน เพิ่มขึ้น 5% เอ๊ะ แต่ว่าทำไมมันเพิ่มหลายอย่างนะ แต่มันเพิ่มกระปิดกระปอยมากเลย 5% 10% อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น 10% ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้นะครับ ขีดจำกัดสูงสุดของ HP เพิ่มขึ้นอีก 5 โอ้โห แต่มันเพิ่มทุกอย่างแต่เพิ่มน้อยนะ ความเสียหายของลำแสงเพิ่มขึ้น 5% แต่เริ่มการต่อสู้นะครับ ต่อไปในส่วน skill train นะ อัตราความแม่นยำเพิ่มขึ้น 25% แต่เริ่มการต่อสู้ อัตราความหลบหลีก เมื่อ คือแต่ถ้าเกิดมานับรวมกันจริงๆนี่ มันเยอะมากเลยนะ เกรด Battle EX ฟื้นตัว 50% ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ก็คือเกรดถ้าไม่ตายนะครับ ไวนะ อันนี้หมีไม่ได้เล่นนะหมีไม่ได้เล่นเซฟ JP หมีบอกไม่ได้ว่าเก่งหรือเปล่าว่าแต่ว่าดูความสามารถรวมๆค่อนข้างเก่งมากนะครับ อย่างที่บอกแหละมันเป็น ตัวตู้ limited ยังไงก็ต้องเก่งอยู่แล้วอะอยู่ที่ว่าเก่งมากเก่งน้อยนะครับ ก็สำหรับสาวก F91 JP ก็ลุยเลยครับ ส่วนโกบอลก็ <laughs> โกบอลก็คงไม่ต้องเก็บเพชรรอถึงตัวนี้หรอกมันนานเกินไปนะ เจอตัวที่หมีเคยบอก 4 ตัวอย่างซาซาบีนิวแกนดัมไนติงเกลหรือว่าจะเป็นในส่วนยูนิคอนฟูลอาร์เมอร์ไอ้พวกนี้มาก่อนเก็บก่อนเลยครับ ไม่ต้องรอนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเล่นกันถึงตอนนั้นหรือเปล่าหมีพูดถูกไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดสาวก F91 รอได้ก็รอครับส่วนนักบินคนขับก็คือ C Book Ano นะครับ ซึ่งก็เป็นคนขับของ กันดั้ม F91 โดยแบบ masterpiece เลยนะ ซีบุ๊กอาโนทำอะไร skill 1เมื่อ MS ประเภทสีเขียว อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้นก็หุ่นของ F91 เป็นสีเขียวนะครับ เมื่อ MS ประเภททั่วไปอัตราการหลบหลีกจะเพิ่ม โอ้โห ปกติตัว F หุ่น F91 ก็หลบเก่งอยู่แล้วนะ C Book มีเกี่ยวกับประเภทการหลบอย่างเดียวเลย skill 2เมื่อ MS อยู่ในประเภทเครื่องบินจะคล่องตัวสูงอัตราการหลบหลีกจะเพิ่ม <laughs> หลบหลีกอีกแล้วเหรอจะพี่จะพิ้วไปไหนเนี่ยกะแบบให้แบบฝั่งตรงข้ามยิง10โดน1อะไรเงี้ยหลบสัก9อะไรเงี้ยเลยปะ ต่อไปในส่วน skill 2นะครับ เมื่อ MS อยู่ในประเภทเครื่องบินอ๋อนี่มีอะไรขออภัย เมื่อ F อยู่ในโหมดเครื่องบินพลังยิงสูงอัตราการโจมตีจะเพิ่มขึ้น 12%เมื่อ MF อยู่ในประเภทเครื่องบินตัวเอกความรู้สึกการยิงจะเพิ่มขึ้นยังมีความรู้สึกการยิงเพิ่มขึ้นอีกนะ เพิ่มขึ้น 46%จากการเริ่มรบ เมื่อ MF อยู่ในโหมดเครื่องบิน ลบข้อจำกัด ความตอบสนองสำหรับการหลบหลีกจะเพิ่มขึ้น 16%ด้วยนะครับ ทำซ้ำได้สูงสุด 5 ครั้งเมื่อ MF อยู่ในโหมดเครื่องบิน Cosmo Baby Lonia เพิ่มความรู้สึกในการยิง 60%เป็นเวลา 10 วินาที เพิ่มหลบหลีกเมื่อหลบหลีกแล้ว <laughs> หลบหลีกเยอะจริงๆเลย ก็ อย่างที่เขาบอกนะครับว่า F91 มันคือหุ่นที่พิ้วที่สุดในจักรวาล UC นะ ไม่รู้เอ๊ะมีตัวไหนที่มันพิ้วมากกว่า F91 ไหมไม่น่ามีเนาะ เขาก็เลยจัดหนักจัดเต็มเลยครับ ทั้งหุ่นทั้งคน แม่งหลบหลีกหลบ skill หลบหลีกสักประมาณ 80%นะอะ ยิงค่าโดนให้มันรู้ไปประมาณนี้นะ หรือส่วนความเก่งอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอคนที่เล่น JP บอกนะครับ แต่ว่าคือที่หมีดูเนี่ย หุ่นค่อนข้างยิงแรงมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ skill คือเน้นไปการหลบหลีกซะมากกว่านะ ก็คือยิงโดนแกโดนยาก ยิงโดนแกโดนยากก็แกก็ตายยาก หุ่นมันก็อยู่ยาวถูกไหมครับ อ๋อสำหรับหมีคิดว่าเก่งนะ แต่ว่า คือตอนนี้ตัว JP มันไปกันไกลมากแล้วไง เราก็ไม่รู้ว่าเก่งประมาณนี้มันคือเก่งสุดหรือเปล่าหรือยังไงใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะ อันนี้หมีก็รวบรวมข้อมูลทุกอย่างครับมาให้เพื่อนๆดูนะสำหรับหุ่นตัวใหม่เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมันมีหุ่น JP ตัวใหม่ๆที่มาอย่างเงี้ยเดี๋ยวหมีก็จะทำไกด์ออกมาแนะนำผู้เล่นด้วยนะครับเพื่อใครที่ยังเล่นถึงยาวถึงปี 2 ปีเนี่ยอาจจะเจอ F91 ก็ได้ครับอาจจะมาฟังตรงนี้ของหมีย้อนมาอีกปีหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอยากเปิดก็จัดไปได้เลยครับเรื่องความเก่งนี่แน่นอนอย่างที่หมีบอกตัว Limited ยังไงก็ต้องเก่งแน่นะ เพื่อเอาไปว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันนะครับที่แบบเป็นสาวกของ Gundam Uc ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับแล้วเจอกันนะครับ อยากให้หมีทำไกด์ ตัวละครที่ยังไม่เข้าชอบหุ่นตัวไหนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวหมีจะเอาข้อมูล JP มาให้เอาไหม เอาว่าอย่างที่หมีบอกเพื่อนๆชอบตัวไหนอยากให้หมีทำข้อมูลตัวไหนก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวหมีจะเอาข้อมูลของ JP เอามาให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆจะได้รู้อ๋อหุ่นตัวนี้มันคู่กับนักบินตัวนี้แล้วตัวไหนเก่งไม่เก่งบ้างนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันแล้วเจอกันนะครับ